พลอย ภรรยากันต์ คลอดลูกสาวคนที่2แล้ว น่ารักจ้ำม่ำฉบับฟ้าประทานแต่เกิด อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของพิธีกรหนุ่มชื่อดัง กันต์ กันตถาวร และภรรยาคนสวยพลอยอัยดา พร้อมด้วยลูกชายคนโตอย่างน้องพร้อม และจากที่ทราบกันว่าสาวพลอยกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนที่2โดยตั้งชื่อว่าน้องพราว โดยมีแฮชแท็กพราวเอง ซึ่งทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอชมความน่ารักของน้องพราว จนกระทั่งล่าสุดวันที่ 18 ธันวาคม 2565 สาวพลอยได้ให้กำเนิดน้องพราวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางด้านสามีก็ได้โพสต์ IG บอกว่า น้องพราวมาแล้วครับ เด็กหญิงกัญญดากันตถาวร หนัก 3.320 กิโลกรัม ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดี และทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของหนุ่มกันและสาวพลอยด้วยนะคะ